ครับสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านร่องคำนะครับอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ งานประเพณีมีปักโบนำนะครับ งานนี้นะครับทำบุญนะครับ แต่บ่ฮู้จักบาทนะครับ ผู้ใดฮู้ก็อ่าบอกพี่บอกน้องนะครับ พิมพ์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับลุงหลอดก็สิอ่าผู้ใดเขามาเบิ่งสงสัยก็สิได้บอก ก็สิได้ทราบไปนำกันนะครับเอ่ออ่ะรายการบั้งที่หนึ่งนะครับแอดเทวดาปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง บั้งที่สองสอราชวงศ์ปีศาจหางจากบ้านเดียวกันนะครับ <laughs> บั้งที่สามสอพรพิมลบั้งที่สี่ดิวเทวดา บวกเสียจิตนะครับบั้งที่ห้านครเสาเล้าบั้งที่หกเสือดาวแดงเจ็ดคนลาฝันแปดบรรจรัตแปดแปดนะครับบั้งที่เก้าเสาเอกบั้งที่สิบเพชรสุพรรณสิบเอ็ดหนุ่มบ้านดอนหนึ่งนะครับสิบสองกุ้งเจริญทรัพย์สิบสามไส้ทองสิบสี่ปอประกาศสิทธิ์นะครับสิบห้าซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับอันนั้นซุปบรรจรัตแปดแปดอันนี้ซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับบั้งที่สิบหกนะครับฝ่าทนงหนึ่งนะครับสิบเจ็ดหนุ่มหน้าเทิงนะครับสิบแปดนายกสารสิบเก้าทอนาโดยี่สิบอตะวันยี่สิบเอ็ดไอซือพรยี่สิบสองเคยอาสมาดยี่สิบสามลุงเรื่องกิจยี่สิบสี่เจปิลูกชิ้นระเบิดนะครับบวกเจก้อยนะครับ เจยังนี่ <laughs> เจเจยังเนาะเจปีบ่บวกลูกชิ้นระเบิดขออภัยลุงหลอดอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมมาเจปีนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับฟ้าทนงสองยี่สิบหกสหายพันจอกนะครับยี่สิบเจ็ดหนุ่มหน้าเทิงยี่สิบแปดสิทธิ์วัดแสงบวกศรีเจริญยี่สิบเก้าหนุ่มบ้านดอนสองสามสิบกาแฟสดสามสิบเอ็ดเจนงไก่สดสามสิบสองเทพข้างข้าวสามสิบสามโชคพันสุวรรณนะครับโอ้ซื้อสามสิบสี่เหรียญลอดห่วงบวกเสียกิจนะครับ ตุลาการโดยทีมงานกะทิลอยฟ้าบวกบาวดอกคูณบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์วันวันวันอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดมืออื่นนะครับวันที่สิบนั่นเองนะครับมีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับลุงหลอดมักสอพรพิมลนะครับแล้วก็บั้งที่สองมักนครเสาเล้านะครับบั้งที่สามมักไส้ทองนะครับบั้งที่สี่มักปอประกาศสิทธิ์บั้งที่ห้ามักเหลียงเหรียญหลอดห่วงบวกเสียจิตนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียวบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับแล้วเจอกับลุงหลอดนะครับไปขายลอตเตอรี่อยู่หันนะผู้ใดเห็นพอลุงหลอดก็ฝากอุดหนุนนำในเด้อนนะครับถือว่าเป็นกำลังแรงใจกันนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ